ทุกคนมีเรื่องจะมาว่าอุตส่าห์นัดเพื่อนมาตัดแว่นที่หอแว่นอย่างดีครับ สุดท้ายคือเพื่อนเทฮะฟิกก็ต้องมาคนเดียวซะงั้นนะฮะวันนี้ก็เลยแวะมาที่หอแว่นสาขาเซ็นทรัลศรีราชาครับทุกคนร้านก็อยู่ชั้น2นะใกล้บันไดเลื่อนเลย นี่ไงเจอแล้ว ร้านตกแต่งน่ารักเป็นกันเองมากครับทุกคน และถึงแม้ว่าเพื่อนจะเทเรานะ เราก็ยังมีพี่ใจดีอย่างพี่โลนะคอยดูแลตลอดแบบนี้เลยครับ
หน้าจอคอมบ่อยๆผมขอแนะนำเลนส์ที่กรองแสงหน้าจอคอมพวกสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตทีวีครับ
อ่า
พวกนี้ก็จะช่วยลดอาการตาล้าหรือว่าเมื่อยตาหรือว่าตาแห้งได้
ครับ
พอด้วยความที่ฟิล์มนะทำงานกับหน้าจอคอมบ่อยๆฮะพี่โลก็เลยแนะนำว่าเป็นเลนส์กรองแสงสีฟ้าน่าจะดีกว่า หลังจากนั้นนะพี่โลก็พาฟิล์มเนี่ยไปวัดค่าสายตากันเลยครับแล้วก็คือประทับใจมากเพราะที่หอแว่นเนี่ยเขาวัดค่าสายตาแบบละเอียดสุดๆ ทั้งมองใกล้มองไกลค่าความเอียงต่างๆหลังจากตรวจค่าสายตาเสร็จนะครับก็มาลองเลนส์แว่นจริงๆฮะเวลาสวมใส่เนี่ยมองเห็นได้ดีแค่ไหนแล้วคือพี่โลก็เอาเลนส์มาให้ลองจนกว่าจะได้เลนส์ที่ดีที่สุดเลยครับพี่โลยังบอกอีกนะครับว่าคอนแทคเลนส์กับแว่นสายตาเนี่ยนะฮะจะมีค่าสายตาไม่เหมือนกันด้วยนะเพราะคอนแทคเลนส์เนี่ยจะชิดสายตาเรามากกว่านั่นเองหลังจากลองเลนส์อยู่สักพักนะฮะก็ได้ค่าสายตาจริงๆมาแล้วครับทุกคนคือสายตาของฟิล์มเนี่ยยาวข้างละ125แล้วยังมีสายตาเอียงอีกด้านซ้ายด้าน75ด้านขวาอีก100โอ้เซอร์ไพรส์มากๆแต่เซอร์ไพรส์กว่านั้นก็คือไม่รู้ว่าจะเลือกกรอบแว่นรุ่นไหนดีฮะเพราะว่าที่ร้านมีให้เลือกเพียบเลยฮะยิ่งมาคนเนี่ยก็คือยิ่งยากเลยครับซึ่งพี่โลก็เข้ามาช่วยแนะนำให้บอกว่าหน้าอย่างเราทรงเกาหลีน่าจะลองเป็นแบรนด์คอเต้ดูไหมรุ่นนี้นะเป็นโรงงานผลิตเดียวกับ Samsung Galaxy Z Flip เลยนะหรือจะเป็นแบรนด์ S7 ที่มีทั้งรุ่นพลาสติกกรอบใสแล้วก็รุ่นไทเทเนียมที่ดูเบาแข็งแรงแถมทั้งสองแบรนด์ยังมาจากเกาหลีด้วยนะฟิลิปก็เลยเลือกเป็นกรอบแว่นของ S7 รุ่นไทเทเนียมครับผลลัพธ์ก็คือถูกใจมากนะทุกคนชอบสุดๆไปเลยอ่ะพอเลือกกรอบแว่นจบนะฮะก็มาวัดค่า center กันต่ออีกสักหน่อยก่อนจะส่งไปตัดเลนส์กันจริงๆครับเท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยฮะต้องขอบคุณพี่โลมากๆฮะที่ take care ฟิลิปอย่างดีมากฮะหลังจากนั้นอีก7วันก็มารับเองที่ร้านก็ได้หรือว่าจะรอรับที่บ้านก็ได้นะครับซึ่งฟิล์มก็เลือกมารับเองที่ร้านนะครับเพราะว่าอยากเจอพี่โลนั่นเองยังไงใครจะตัดแว่นนะครับก็ลองมาหาพี่โลกันได้นะที่หอแว่นสาขาเซ็นทรัลศรีราชานะครับทุกคนหาไม่ยากเลยนะชั้น2ใกล้บันไดเลื่อนเลยครับ